ที่พี่ลำเพลินกำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับการพูดถึงเขาอยู่นะครับผมอันนี้เป็นช่อดอกไม้จากน้องเบลนิภาดาครับ ครับ ว่าถึงน้องเบลนะหน่อยว่าถึงน้องเบลเนี่ยว่าถึงน้องเบลนะ
เดี๋ยวถามก่อน
ยิ้ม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 บ่เศร้าอายกูบาทเนี่ย
อัน มักกันอีหลีบ่นี่
ผมถามเลย
เอาอีหลีเอา
ผมอยากรู้อาจารย์ขอบคุณที่เปิดประเด็นครับ
อยากหู้เอา
ผมอยากรู้
เอาอีหลีเอา
อีหลีอีหลี
ตัวอาจารย์บาปเอา บาปอีหลี
ก็ขอบคุณน้องเบลนะครับ
แม่
ขอบใจหลายหลายเด้อที่ ส่งกำลังใจมาให้อ้ายครับอ้ายก็ ดีใจหลายกับมือที่เปิดอัลบั้มในมือนี้ครับก็ขอให้ ตาหักตาหักแบบนี้ไปโดนๆเด้อ ก็ จังไดก็เป็นกำลังใจให้กัน แปลงซี่ละเรื่อยๆเด้อครับ อ้ายเป็นคนบอกว่าเก่ง แต่ว่าก็
หืม อืม
ร้องเพลงเก่ง
โอ้ย อันคำถามน่ะตอบเถอะ
ก็ dead air ไปตั้งนาน สรุปยังไง
เออ
อะไร
ไม่ต้องตอบดีกว่าเอาอย่างนี้
เอาแชทมาบอกก็ได้เอา
แชทมาบอกเอาแชทมาบอกเอาอ่ะ
ก็น้องเบล ก็ น้องเบลก็เพิ่นก็เป็นน้องที่น่ารักร้องเพลงเก่งเห็นบอกคอมเมนต์แล้วนะ น้องเบลสู้ๆนะคะ
อืม
จ้า จ้า ขอบคุณเด้อ
ครับผมและมีอีกช่อหนึ่งครับผมเป็นช่อจากแฟนคลับพี่ลำเพลิน มี3ช่อด้วยกันนะวันนี้เป็นช่อจากแฟนคลับพี่ลำเพลินวงศกรนะครับผมซึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ใต้คอมเมนต์อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ผมก็อยู่ใต้คอมเมนต์หรือเปล่านะครับผม
โอ้
อยู่ข้างล่าง
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
นะครับผม ช่อใหญ่มากผมเห็นรูปมาแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณ
โอ้
FC บ้าน
นี่เป็นภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ
FC บ้าน้ลำเพลินนะครับ
ครับครับครับโอ้
คือทุกคนคือ ให้กำลังใจอันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ครับ
ของน้องเบลแล้วก็ ของบ้านเพลินนิภาแล้วก็ ผมไม่คิดว่าแฟนคลับจะมาด้วยซ้ำ ในมือนี้
ไอ้กูให้บัตรเนี่ย
ดีใจครับที่ทุกคนแบบให้ความสำคัญ
ครับ
เราก็ ภูมิใจครับกับบ้านหลังนี้นะครับขอบคุณที่ อยู่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็ บ่มีอย่างครับมีแต่เสียงเพลงที่จะ มีแต่เสียงเพลงกับความหักความห่วงใยครับที่จะ ตอบแทนทุกคนนะครับก็ขอให้ หักแพงกันไปโดนๆนะครับผมขอบคุณ บ้าน ลำเพลินน้ำนะครับ ที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณ บ้านเพลินนิภาแล้วก็ ช่อดอกไม้จาก น้องเบลนะครับขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านขอบคุณอาจารย์จินนี่ด้วยนะครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านขอบคุณน้องชาย
ครับผม
เมื่อนี้ที่มาให้กำลังใจกัน โอเคครับ
ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆบ่หลายใจห่างหักแพงทุกคนครับ
ครับผมอ่ะอย่าให้พี่ชายผมพูดไปเยอะกว่านี้นะครับผมเพราะว่าช่วงหลังเรามีร้องเพลงนะครับผมเพราะว่าผมเคยเป็นนะครับผมถ้าร้องไห้ออกมาแล้วร้องเพลงมันสิร้องบ่ได้นะครับผมอ่ะมา